เปิดภาพล่าสุดเจแปนลูกชายแจ๊สชวนชื่น หลังจากที่แจ๊สชวนชื่น เคยเปิดตัวว่ามีลูกอีกสองคน คือเจแปนและหลิวไปเมื่อหลายปีก่อน แต่เจ้าตัวก็ไม่เคยเปิดเผยภาพให้แฟนๆได้เห็นบ่อยมากนัก เท่ากับแตงไทยและแตงโม ที่จะปรากฏในโซเชียลบ่อยๆ ล่าสุดแจ๊สโพสต์รูปกับลูก โดยมีแตงไทย แตงโมและเจแปน เผยให้เห็นลูกชายที่ตอนนี้โตเป็นหนุ่ม จนแฟนๆแซวว่าโตจนพ่อตามไม่ทันแล้ว เพราะทั้งแขนของลูกชายเต็มไปด้วยรอยสัก เรียกว่าเท่เหมือนพ่อมากๆ ก่อนหน้านี้แจ๊สและแจงเคยออกมาชี้แจงผ่านช่อง YouTube ถึงสาเหตุที่คนสงสัยว่าทำไมไม่ค่อยเห็นน้องเจแปนและน้องหลิวผ่านโซเชียล เท่าน้องแตงโมและน้องแตงไทย รวมถึงที่หลายคนถามว่าทำไมแตงโมแตงไทยถึงได้เรียนอินเตอร์ ก่อนที่แจงจะให้เจแปนบอกกับทุกคนว่าเจแปนก็ได้เรียนโรงเรียนเอกชนชื่อดัง เพราะตอนที่มีเจแปนกับหลิวก็เป็นช่วงที่แจ๊สมีเงินแล้ว ก็ให้ลูกได้เรียนดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยแจ๊สบอกว่าตอนนี้หลิวไปเรียนที่ศรีสะเกษก็ไม่ค่อยได้เห็นหน้า ซึ่งแจ๊สก็มีหน้าที่ทำงานดูแลกันไป ส่วนเจแปนเป็นเหมือนแจ๊สหัวดื้อไม่ชอบเรียน เคยโดนไล่ออก แจ๊สกับแจงเคยให้เจแปนบินไปเรียนที่อังกฤษไปอยู่ที่เมืองออกฟอร์ด ช่วงอายุ สิบหกสิบเจ็ด ปี ไปได้แค่เดือนเดียว โฮสต์โทรมาบอกว่าช่วยมารับกลับไปหน่อยได้ไหม ก่อนที่เจแปนจะสารภาพว่า host คงดูแลไม่ไหว ทำนิสัยคนไทยกลับบ้านดึกๆไม่เป็นเวลา ไม่ทำตามกฎของเขา หลังจากนั้นก็เลยส่งไปอยู่กับพี่ที่สนิทที่ลอนดอน แต่พอไปอยู่ลอนดอนก็ไปกินข้าวบ้านเขาหมดตู้ ดูดบุหรี่ในบ้านเขา กินข้าวเสร็จไม่ล้างจาน แจงยืนยันว่าเจแปนอยากได้คือได้ทุกอย่างจริงๆ ทิ้งบัตรเครดิตไว้หนึ่งใบ วงเงิน สามหมื่น บาท และให้ใช้เงินวันละสิบปอนด์ เป็นเงินแยกอีกต่างหาก บัตรเครดิตเต็มทุกเดือน ก็เลยตัดบัตร เจแปนก็มาบอกว่าไม่อยากเรียน เหนื่อย อยากกลับบ้าน อยากกลับไปอยู่ที่ไทย กลับมาก็ไปสมัครเรียน และให้เรียนทำเพลงไปด้วย ก็ไปจ่ายค่าเทอมเรียนให้ สามหมื่น กว่าบาท แต่สุดท้ายเจแปนไปลาออกจากโรงเรียน ก็เลยให้ไปใช้ชีวิต ผ่านไปสักพัก สักหน้ามาหมดเลย แต่พอลูกได้ไปใช้ชีวิตของตัวเอง ก็โทรมาบอกว่าเหนื่อย ก็เลยบอกให้ลูกกลับมา แจ๊สแจงก็เลยให้เจแปนไปเรียนกศน ซึ่งลูกอยากไปอยู่เมืองนอกเหมือนเดิม อยากไปทำงานที่นู่น ก่อนที่แจงจะบอกว่า ก่อนที่แจงและแจ๊สบอกให้ลูกไปลบรอยสักที่หน้า ส่วนที่อื่นไม่ว่าอยากจะสักก็สัก เรียกว่าเป็นการเคลียร์ประเด็นที่หลายคนสงสัยในการดูแลลูกของแจ๊สและแจง ซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่าดูแลลูกทั้งสี่คนอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ได้รักใครมากกว่าใคร